สวัสดีครับ ก็วันนี้มีกีตาร์มาแนะนำเหมือนเช่นเคย ครับตัวนี้เป็น Yamaha FG 300J นะครับ ปี 1975 ครับ ป้ายดำครับ สภาพตัวนี้ก็ 96% นะ สวยงามมากครับ รอยหนักไม่มีนะครับรอยจากการใช้งานก็น้อยมาก บิดเดิมนะครับ บิดเดิมความสูงก็ เดิมๆเลยนะครับสูงมากโครงสร้างดีครับ ทัชชิ่ง 2.7 นะครับแล้วก็ saddle ก็ยังเหลืออยู่ นะครับ fret แต่งใหม่เรียบร้อยเสียงดีมากนะครับ ครับโลโก้ตรงหัวนะครับแล้วก็ ใน sound hole ก็ สวยงามนะครับ ลูกบิดก็เป็นลูกบิดเกือกม้านะครับ สวยมาก ครับ คอนี่ก็ รอยนี่แทบไม่มีนะครับ จอยแน่นนะครับ ตัวนี้เป็นลามิเนตนะครับไม้หน้า spruce กับ back side rosewood ครับ สวยครับ เสียงดีนะครับ sustain ยาวแล้วก็ เสียงก็สะอาดดีนะครับเบสก็ มาดีมากนะครับ ก็ set up แต่งเสียงแต่งลายใหม่เรียบร้อยนะครับ ลงสาย ziko เบอร์ 11ครับ ก็เสียงเท่าที่ฟังเมื่อกี้ครับ เสียงดีมากสไตล์ป้ายเขียวนะครับเบสหนาครับ ฟัง sustain สาย 6 ครับ ครับ สาย 5สาย 4สาย 3สาย 2สาย 1ครับเสียงสะอาดนะครับ ก็ถือว่าเสียงดีมากตัวนี้ก็ ขายรวม soft case นะครับ soft case ของทาคาเบะก็ soft case ก็สภาพเกือบ 100% นะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวก็ ลองดู soft case ด้วยนะครับก็เดี๋ยวถ่ายคู่กับ soft case ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ